คลิปนี้นะครับผมก็จะมาก่ออิฐแผงสุดท้ายนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะไปเททับหลังนะครับผมก็วิธีการก่อนะครับก็ราดน้ำไปก่อนนะครับเพื่อนๆจากนั้นก็วางปูนไปตามแนวนะครับเมื่อวางเสร็จแล้วนะครับก็ไล่ระดับเมื่อได้ระดับแล้วเราก็ปาดปูนที่เหลือออกนะครับจากนั้นนะครับผมจะทำการเจาะพื้นนะครับบริเวณปลายของอิฐบล็อกนะครับเพื่อจะเสียบเหล็กลงไปนะครับผมแบบนี้แล้วก็วางปูนต่อไปเลยนะครับเพื่อนๆวิธีขั้นตอนการก่อนะครับก็ไม่ยุ่งยากนะครับเราวางปูนเจาะเหล็กเสียบเหล็กนะครับไล่ไปตามแนวนะครับผมไล่ระดับเอ็นให้ได้แค่นั้นนะครับเพื่อนๆผมจะเสียบเหล็กทุกก้อนเลยนะครับเพื่อนๆปาดไปนะครับเจาะเสียบเจาะเสียบนะครับสำหรับแถวแรกนะครับผมจากนั้นนะครับเมื่อขึ้นแถวที่สองนะครับก็จะทำการวางเหล็กไว้ที่หัวอิฐนะครับระหว่างตรงวงกบประตูนะครับเพื่อเวลาเราเทเสาเอ็นข้างวงกบนะครับกำแพงกับเสาก็จะได้ยึดติดกันนะครับก็จะได้แข็งแรงนั่นเองนะครับเพื่อนๆจากนั้นก็ไล่ก่อไปเลยนะครับเพื่อนๆก็ไล่ปรับระดับไปตามเอ็นนะครับจนถึงก้อนสุดท้ายก่อนที่จะก่อก้อนสุดท้ายนะครับผมก็จะทำการเจาะเสาแล้วก็เสียบเหล็กหนวดกุ้งนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับจะทำแบบนี้ทุกๆชั้นเลยนะครับเพื่อนๆและสำหรับเศษนะครับเราก็สลับหัวท้ายนะครับคนละฝั่งกันนะครับเพื่อนๆแต่ละแถวนะครับเพื่อไม่ให้รอยต่อระหว่างก้อนอิฐนะครับตรงกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆกำแพงก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับหลังจากก่อเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆดูเป็นแนวทางได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ดูด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ